สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแปรป๊อกเดียวครับระหว่างเจ้าลินหนองสองห้องเจอกับวัดซันแบ็คครับ วัดซันแบ็คนี้เป็นเพื่อนซีของเจ้าโนตภัทรพงศ์ยุพดีนะครับ ดูครับ วัดซันแบ็คลูกออกครับ
ก็ เอานะฮะต้นเกมอาจจะโต้นานนิดนึง
แอดพาเมียมาจะพ้นครับมือนี้
ศูนย์ ต่อ
<laughs> แชร์เข้ากลุ่มคนเลี้ยงแมงงอนแล้วครับโอเคครับขอบคุณคุณสลาวุธ ลินแต่มาวัดสวนไป สวนหลังครับ
แต่ก็
ลูกออกครับ
วัดสันได้
เมื่อวานไปทอดพระป่าที่ขอนแก่นแอดก็สุดเกิน
ลินจากอำเภอหนองสองห้องวัดสันแม็กจากอำเภอมันจาคีรี
<laughs> สวัสดีคนจตุพรครับผม
พร้อม
สวัสดีเพื่อนกันครับผม
หนึ่งศูนย์
ยังอยู่ครับ วัดซันแบ็กสวน ยังสวนก็ตรงๆอยู่ครับยังไม่ได้เล่นทางครับวัดซันแบ็กเริ่มเล่นทางครับลูกออกครับ
ก็ออก
คู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งนะครับ
สิบสามแต้มเกมนะฮะพร้อมครับศูนย์ต่อหนึ่ง
ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับเกมนี้เป็นเกมตัดสินครับ ลินสวนมาโอ้โหวัดซันแบ็กแปรพลาดครับ
เมื่อห้องไอแต่ โค้ไปจี
หลังแอดชัดเจนครับสวัสดีคุณภูมิอนันต์ยุไสเหรอเนาะ
กับเสียยันเจอแต่ว่าคุณจะมาป่าในคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะขอบคุณครับ คู่นี้พร้อมครับหนึ่ง
ลินหนองสองห้อง
ต่อหนึ่ง
แต้มหนึ่งเท่าครับ วัดสวนไปซ้ายลินหยอดซ้ายครับวัดเดินมาทันแล้วครับ โอ้โหลูกลงสามเหลี่ยมครับ
โอ้โห ฝีไม้ลายมือต้นเกมเนี่ย
นี่แหละครับคู่เอกของวันนี้ครับเก่งน้อยประขาม
นะครับ ว่า
อ่าน้องเก่งโสดใช่ไหมครับตอนนี้
ดีกว่า
โสด
ลงเสาที่
<laughs> เออ
อ๋อ
ใครมีน้องสาวที่กำลังจะปลดทหารก็ติดต่อให้เก่งประขามด้วยนะครับ วัดสวนตรงตัวครับ เดี๋ยวลินยังอยู่
ก็ออก
ลุกออกครับ
วัดกันได้แต่
อาเลียมมาซ้อมสแกนงานหน่อยครับโอ้
เดี๋ยวนะฮะ มอสมอสก็โสถอดเสื้อชมพูด้วยกับหมาขาวถ่ายนิดเดียวขอบคุณครับ
สวัสดีคุณเทิดเกียรติครับผมสวัสดีคุณโรจน์แปดริ้ว เดี๋ยวพาเมียไปด้วยกี่คนครับคนเดียวเหมือนเดิมครับผม
คู่นี้เงินรางวัลประกบกันแล้วสี่หมื่น แต่
น้องชายได้ไหมครับ
เดียว กันคนเดียว พร้อม สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟไล่ซ้ายครับลินยังสวนมาได้ ยังอยู่ครับโอ้โหวัดซันแบ็กแปรไม่ข้ามครับ
ว่ากันว่านี่คือแผ สลัดของ
สวัสดีคุณไพโรจน์ครับผม
ลีหนองสองห้องนะครับ
พี่บอลเตะคู่ไหนครับ
ทางยาใจดำลูก
บอลน้อยเก่งบะขามโรเบิร์ตบะขามนะครับเจอค่ายขุนโจรครับเจอหนึ่งตะครับ
หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองลินหลองสองห้องเสิร์ฟหยอดครับ สวนหยอดอีกทีวัดยังอยู่ วัดแปรยาวครับลินยังอยู่ครับ โอ้โหแปรหยอดได้ดีมากครับ
เออ เอาละฮะ
สวัสดีคุณสุพจน์ครับผม
อยู่ที่วัดสันนะแต่เหลี่ยมนี้เป็นของลิงหนองสองห้อง
พี่เก่งหมีขาวจะคลอดวันไหนครับ
คุณที่ท่านเจอเริ่มมาจาก
แอดมินเห็นเก่งหมีขาว มาประยี่สิบกว่าปีแล้วครับยังไม่คลอดสักทีครับ
ลิงหนองสองห้องเพราะนั้นถือว่าเสียอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ
พี่ยามสวัสดีครับ พม่าพม่าพม่าบอกนอกพื้นที่ครับต้องไปเตะสนามมันแหละ พม่าบอกนอกพื้นที่ครับ โบยาก
ไปจัดสนามไว้รองรับเรียบร้อย
เรื่องเรื่องเรื่องมากครับพม่าพม่าชุดนี้เรื่องมากอีหลีครับ
ชัยสิบสามแต้ม
คุณเก่งๆปัจจุบันเนี่ยบอกครับ
วัดสันและนาสกัดสีเสื้อของเสียนายะสุพรรณนะสองห้องบวก
เสียนกเสือพลาดร้ายครับ
ก็เรียกว่า ครั้งก่อนวัดสันและพ่ายแพ้นะครับนี่เป็นการแก้มือ
หมีขาวชนะไหมครับแอดหมีขาวชนะครับผม
รางวัลหมื่น
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
สองต่อ
ลินหนองสองห้องเสิร์ฟหยอด สวนไปตรงๆก่อนครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าลินพลาดง่ายๆครับ
คู่ต่อไปครับคุณต้นไม้ป่า นาวินต้นหนึ่งเสนกเต
คู่เอกเตะกี่ทุ่มครับยังกำหนดเวลาไม่ได้ครับ
น้อยเสียยะ โดยฝั่งท้ายก็มาหนึ่งเสียยะและกำลังนกภู
เพราะว่า ค่อยๆลันเหลี่ยมไปเรื่อยๆแหละครับ
ผู้นี้พร้อม สองต่อสอง
สองต่อสอง ย้อนสอนครับวัดยังทันครับ แต่สายยาววัดยังทัน แต่มาตรงๆไม่น่าจะออกครับยังอยู่ หยอดสายอีกทีโอ้โห ถือว่าแปรได้น้ำหนักดีมากครับ
เอาแล้วนะฮะ
สนามหนองสองห้องใช่ไหมครับไม่ใช่ครับผมเป็นสนาม
หนองบัว
สนามสนามหนองบัวครับผม
บ้านฝาง
ใช่ครับ สวัสดีคุณวรายุทธทองคำครับผม คู่เอกเจอกันในเหลี่ยม ข้าเอ่อข้ามหัวนะครับระหว่างโรเบิร์ตกับเจ้าตะนางรองครับผม เอฟ ซี พี่วัดซันแบ็คครับสวัสดีคุณนฤทธิพงศ์ครับผม เหลี่ยมนี้ขอซ้อมกับแอดหน่อยครับสองขวดโอเคครับผม
ทุกผลพร้อมครับสาม
พี่หยามครับ
ต่อสอง
ลินสวนยาวๆครับลูกออกครับ
สกอร์ยังเท่าอยู่
แอดภาพเป็นภาษาเหนือนะครับโอ้ <laughs> เดี๋ยวรอแอดมินมีเมียอยู่เชียงใหม่ก่อนครับผมเดี๋ยวภาคภาษาเหนือให้ฟังครับ
อ่ะพร้อมสองต่อสอง
สวัสดีคุณพุดดี้ครับอ้าววัดซันแบ็กเสิร์ฟได้ดีครับ
เออ
พี่วัดเจอกับลินหนองสองห้องนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับ เกมที่รับชมอยู่นี้เป็นเกมตัดสินของทั้งคู่ครับใครจะคว้าเข็มขัดในไฟต์นี้ครับ
สามต่อสอง
สามต่อสองสวัสดีคุณทอสครับ ลินสวนมาวัดยังแปรตรงตัวอยู่ครับ วัดซันแบ็กแก้แค่ข้ามไปก่อน สวนไปอีกทีสวนซ้ายครับเจ้าลิน ตอนนี้ยังแปรตรงตัวกันอยู่ครับยังไม่เล่นทางครับ โอ้วัดซันแบ็กแปรออกหลังครับ
ไม่แน่
สาวเหนือขาวมากแอด
ไม่แน่นะ
<laughs> สวัสดีคุณปีชาครับผม
สักครู่ พร้อม สองต่อสาม
แอดเป็นพี่น้องกับบิ๊กสุรินทร์หรือเปล่าครับไม่ใช่ครับผม โอ้โหลูกนี้วัดซันแบ็กแปรหยอดได้ดีครับ
แต่ที่ไฟนี้เหลี่ยมไหนที่เหลี่ยมแดงทีเดียว แต่เท่ากันทีเดียวนะ พร้อม สามต่อสอง
สวัสดีทีมไม่ไปตรงนี้แล้วครับ ลินแปรซ้ายมาวัดสวนยาว วัดหยอดครับยังอยู่ครับ ลูกออกครับ
อ๋อ วัดสัญญาณเลยแต่
มีเก่งบอลไหมครับมีครับถือว่าเป็นคู่เอกของวันนี้ครับ เก่งบอลบะขามโรเบิร์ตครับ
สี่สี่หมื่น
เจอกับ
ตลาดห้องนะครับ
หนึ่งบางชันแล้วก็ เจ้าตานางรองครับ
คือ
คู่นี้ชิงเงินแสนครับถือว่าเป็นคู่เอกของวันนี้ครับ
ก็
โรเบิร์ตบะขาม แลกข้ามหัวกับเจ้าตานางรองครับ นึกว่าพี่ออฟเป็นเอเชียนเกมโอ้โหไม่ไปแล้วครับผมขออยู่สายเถื่อนดีกว่าครับ สวัสดีคุณคชาครับผม
สักครู่เสกสรรการเกมอาเจเกมแล้วก็ขอบคุณ
สวัสดีคุณสันติสุข สวัสดีหมาน้อยท้ายซองครับ
พร้อมสี่ต่อสอง
สี่ต่อสองครับวัตสันแบ็กเสิร์ฟโอ้โหพลิกเนสสวยงามครับ
วัดสันแม็กเลยแต่
สวัสดีคุณแพรวาครับผม
เจอเจ สารการเกมนะครับเกมนี้คู่นี้ครับ เที่ยวต่อไปคุณเปิ้ลมาป่าเจอกับเสียยายักษ์มีดอนแดงนะครับ
น้องสองของเมืองพ้นบะคาแมนครับผม
คู่นี้พร้อมหันมา
วัดซันแบ็ก ลินวัดซันแบ็กโอ้โหแปรออกข้างครับ สนามที่ท่านรับชมอยู่นี้เป็นสนามอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่บ้านหนองบัวครับผม
พร้อม
สวัสดีอดีตเคยหล่อครับ
สองต่อห้า
สองต่อห้า ลินสวนมา วัดสวนคืน วัดสวนไป ลินก็สวนกลับมา เอาละครับวัดกันยาวๆครับ ใครใจร้อนมีสิทธิ์โดนครับอย่างนี้แหละครับ ห้ามใส่หัวบอพีแมนครับผมคู่นี้เหลี่ยมนี้แปรอย่างเดียวครับห้ามใช้อย่างอื่นครับ สวัสดีคุณสลาวุธครับผม เตยไปน้ำพีแวนบ่ครับบ่เห็นครับผม เอาหมีขาวสั่งน้ำแล้วครับ หมีขาวเริ่มหิวน้ำแล้วครับ เหลี่ยมนี้กำลังล้วนๆแต่พี่วัดแกเหมือนแปรทีเดียวไม่เป็นเลย ต้องดูกันต่อครับ ตอนนี้ทางด้านโค้ชของเยาวัดซันแบ็กก็เริ่มมา คุมเกมแล้วครับ คุมอารมณ์คุมสมาธิแล้วครับ หมีขาวสั่งน้ำหนึ่งขวด
เริ่มรู้สึกว่าจะสั่นเสียเช้าเลยทีเดียว น้องสองห้องครับกำลังจับเกมอยู่คู่นี้
เอาตั้งใกล้ๆเลยครับชมชัด
ชมกันต่อ สามต่อห้า
ๆสามต่อห้า ลินหนองสองห้องเสิร์ฟไล่ซ้ายครับ ลินแต่หยอดวัดยังทันครับ โอ้โหลูกนี้พลาดง่ายๆครับ เออ มีขาวยางอ้อมสนามตลอดโอ้ยไขแมนเนี่ย ไขแมนเจจบจบรายการมีขาวก็พูดแล้วหอดสุรินทร์พูดแล้วครับ
ส่งต่อ
หมีขาวถือเป็นพระเอกหลักของเพจนี้เลยครับใช่ครับผม <laughs> สวัสดีคุณไก่ไก่ครับเอา ลินยังอยู่ครับ วัดแปลง่ายๆไปก่อน ยอดวัดยังอยู่ครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าลิน แต่ไม่ข้ามครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่สองในรายการนะคู่ต่อไปคู่ที่สามนะครับ เอยะบ้านสุดในเหลี่ยมแรกครับ
สวัสดีคุณยิ่งยงครับผม
โอ้
สวัสดีคุณสันติสุข เอ้า หมีขาว
เอาละ เอาละฮะ
อะไรครับ
หน้าเสือแข็ง
หมีขาว
หน้าเสือของทีมงานเสียยะไม่ต้องห่วงสักครู่ขออภัยนะขออภัยให้สมาธินักกีฬาสักครู่ ทั้งสองท่านพร้อมครับ ต่อสาม
หกต่อสาม โอ้ลูกนี้เจ้าลิงแปรพลาดครับ
เจ็ดแต้มครับเจ็ดแต้มของทางเพื่อนขอนแก่นฝั่งได้ เล่นหนองสองห้องเปลี่ยนเล่นไม่เปลี่ยน
เหลี่ยมนี้ใจร้อนไม่ได้ครับใช่ครับผม พี่อ๊อฟสั่งน้ำกินหรือยังครับโอ้โหแอดมินไม่เล่นการพนันครับผม สวัสดีคุณต๋อมเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม เอฟซีหนองสองห้องค่ะสวัสดีคุณ
ยกต่อ สักครู่ เส้นชัยสิบสามแต้มอ่าเดี๋ยวนะขอขอเส้นให้ผมนิด
งามสกาครับผม สวัสดีคุณสุขสุขเสียสยามสู้ๆ
ขอบคุณครับเอาพร้อม เจ็ด
สวัสดีต่อซันแบ็คครับผม เจ็ดต่อสาม โอ้ลูกนี้วัตสันแบ็กเสิร์ฟได้ดีครับ
วัดสันแม็กได้แต้ม โอ้โห โต้กันแน่นโต้กันเหนียว โอ้โหสักครู่ ขออภัยนักกีฬาด้วยนะอาจจะมีตวัดมาเสียงขามาในสมาธิ
เอา หมีขาวสั่งน้ำอีกสามขวดครับ
ขออภัยสักครู่นะ พร้อม พร้อมนะครับ แปดสาม
แปดต่อสามวัดซันแบ็กเสิร์ฟไล่ซ้ายครับอ้าวพลาดง่ายๆครับ แอดมินไม่เล่นการพนันครับผม สวัสดีครับพูดกับการกระทำมาต่างกันครับ ข้างสนามมันมากสวัสดีคุณสันติสุขครับ
เอาละฮะ ความเก๋าประสบการณ์สูงอยู่ที่วัดแล้ว เจ้าของเหลี่ยมนี้เหลี่ยมส้มเหลี่ยมถนัดของเขาอยู่ที่หนองสองห้อง เส้นชัยสิบสามยังไม่แน่
ตอนนี้เจ้าวัดซันแบ็กขึ้นนำอยู่ที่แปดต่อสามครับ
นักกีฬาพร้อมครับ โลหะถอยเส้นถอยเส้นมาพร้อมครับ เก้า
วัดซันแบ็กเป็นต่อถึงสี่เท่าตัวครับเสิร์ฟไล่ซ้ายอีกทีครับ
ต่อสาม
ยังอยู่ครับยังไม่ตายครับ สวนไปง่ายๆ ยังอยู่ครับ วัดสวนไปตรงๆครับ โอ้เจ้าลินแปลออกง่ายๆครับ
วัดสันได้ต่อ
ใจร้อนไปหน่อยครับเจ้าลินกาแปลเล่นทางครับ
โอ้โห นะคะเปิดตัวได้อยู่ฝั่งห้อง เพราะว่าชนะมาก่อนนะครับ เรียกว่าชิงจังหวะ ชิงความละเอียดของเกมของเหลี่ยมเลยนะครับ เส้นเพชรสิบสามแต้มส่งต่อสิบต่อสอง
สิบ สิบต่อสามเหรอ สิบต่อสามครับวัตสันแบ็กเซิร์ฟ ลีนสวนมาตรงๆครับ ยังอยู่วัตสันแบ็กถือว่าไวมากครับ ลีนแปรยอดโอ้โหสวยงามครับ
โอ้ย เปลี่ยนเซิร์ฟ
เหลี่ยมพี่แว่น แอดว่าผ่านบ่ได้ ผมว่าพี่แว่นยังเป็นต่ออยู่นะครับ สายตาหลายๆคนก็มองว่าพี่แว่นเป็นต่อนะครับ
เปลี่ยนเซิร์ฟ สามต่อสิบ
โทษครับบังบังข้างหลังครับ ลินหนองสองห้องแปรมา ลินแปรมาตรงๆครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ ยังอยู่ครับยังตื้ออยู่ครับ ลินแปรมาง่ายๆครับวัดยังถอยทันครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับวัดสันแบ็กลุกขึ้นมายังแปรได้อยู่ เริ่มตื้อกันแล้วครับ โอ้โห ช็อตนี้แลลี่ <laughs> แลลี่พอยต์ครับ โอ้แปรหยอดครับวัดยังแปรซ้ายได้ครับ เริ่มเล่นทางกันแล้วครับ แปรตรงๆมาวัดยังอยู่ โอ้โหมีคนช่วยเช็คออกให้ครับ
โอ้โห
โอ้จังหวะลูกนี้ถือว่าใช้กำลังเยอะครับ
เอาละครับ ต่างฝ่ายก็ต่างช่วยกัน
สวัสดีครับแถวนั้นฝนตกว่าแถวนั้นตกไปหยุดไปแล้วครับผม
พูดถึง ความเหลี่ยมของมหาเซียนก็ย่อมอาบน้ำด้วยคุณสนิทครับ ถ้าเห็นฝั่งเดียวกันต่างห้องก็จะเงียบกริบ
บุญบ้านไหนครับแอดกลางสนามมวยแท้
แต่
สวัสดีคุณสาธิตครับผม
อ่าคู่ถูกคู่
โอ้ลูกนี้ถึงกับขาอ่อนกันทั้งคู่ครับ
คู่ต่อไปคุณที่เป็นป่าทองให้พร้อมเลยนะครับสำหรับเสียเหรียญ ริมบึง กลับมาโชว์ลวดลายอีกครั้งหนึ่งสำหรับเสียเหรียญ ส่วนคู่ที่เสียลบถ้าชอบคู่ไหนยกมือนะครับ ต่อคู่ของเสียนกเสียยันอาโอเค ได้ยินชัดเจนนะครับ เสียต๊อกกับจ๊อบ ต่อคู่เสียนกเสียยันนะครับ
เหลี่ยมนี้กำลังไม่ถึงตะคริวกินแน่ใช่ครับผม
เอ้าชมต่อคู่นี้
เอาชมต่อครับ
พร้อมสิบต่อสาม
สิบต่อสามวัดซันแบ็กเสิร์ฟเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะฮะ
สามสาม
ต่อสามนะฮะ อ่าตอนนี้กรรมการเปลี่ยนแล้ว
พี่วัดเจอเอลอยเอสได้บ่ครับเหลี่ยมนี้โอ้ผมมาสู่เอยากอยู่ครับ
กรรมการก็
เหลี่ยมนี้ต้องยกให้เอเป็นมือหนึ่งครับ
เทสเทส
สวัสดีไอ้ชัยครับผมสวัสดีคุณน้อยน้อย
เทสเทสนะขานอกถอยนิดนึงเพราะว่าบางเส้นความสุ่มเสี่ยงที่กรรมการจะเห็นสูงขอบคุณครับเพราะสิบต่อสาม
ชมเกมกันต่อครับ สิบต่อสามวัดซันแบ็กเสิร์ฟไล่ซ้ายครับลูก
พ่อดี
ลงครับ
วัดสนามแต่
เอาละครับกรรมการบอกลงครับ
หนึ่งคะแนนจากเกมเสิร์ฟไล่เส้น
นักกีฬาบอกออกครับยังไงครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ ชมต่อครับพร้อม สิบเอ็ดต่อสาม
สิบเอ็ดต่อสามวัดซันแบ็กเสิร์ฟ ลุกออกครับ
ก็ออก เปลี่ยนเสิร์ฟ
สวัสดีคุณต้อมออนิวครับ
สักครู่พร้อมนะครับ สามต่อสิบเอ็ด
สามต่อสิบเอ็ด ลินลองสองห้องเสิร์ฟ ยังอยู่ครับ เอาละครับกำลังเข้าสู่จังหวะโต้กันแล้วครับ ลินแปรหยอดโอ้โหวัดขาอ่อนครับ
วัดสองได้แต่ เอาละฮะ เสียงเชียร์ของทีมงานของยังมีอยู่
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ยัง ลุ้น พลิกเกมนี้ให้ได้ครับลิงหลองสองห้องนะครับ เป็นได้แน่
โอ้เรียกว่าเหลี่ยมนี้ใช้กำลังค่อนข้างเยอะครับ
ถ้าจะล็อกร้อยก็มีสิทธิ์หลุดได้เหมือนกันนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สองในรายการ
สวัสดีคุณทวิตครับผม แข่งขันกันที่สนามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
สามครับเกมสิบสาม นะครับ ถ้าเป็นเหลี่ยมปกติก็จะ ใช้กติกาสิบสามปี ยกเว้นแต่ถ้าปีไม่มีมอเตอร์ใหญ่ๆก็จะขอลดสกอร์ลงมานิดนึง อ่ะสู้ต่อครับหมายเลขความพร้อมเจอกับวัด
กำลังต้องดีครับเหลี่ยมนี้ครับ
ทาง ทีมงานลงไปที่นะครับ ขอบคุณทุกท่านแฟนๆตะกร้อนะครับทีมงานทุกค่ายที่ส่งเข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับชมต่อ
สวัสดีหนุ่มโสดบ่าวบ้านดุงครับผม
สี่ต่อสิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ด วัดซันแบ็กแปรซ้ายข้ามไปครับ เอาละครับเริ่มมาเข้าสู่เกมโต้ครับ ยังตื้อกันอยู่ครับยังแปรไปตรงๆอยู่ครับยังไม่เล่นทางครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าลินแปรดีมากครับ
เหรียญจะลงสังห้องเลยแต่ เสียงเชียร์ของท่านรองยังดังยังแน่นอยู่นะครับ ส่วนจะพลิกเข้าวินได้หรือไม่ ก็ต้องให้กำลังใจกันไปครับ
แอดมินไปทุกภาคเลยใช่ครับผม
ส่วนที่เห็นเดิน
ตะกร้อมันๆอยู่ไหนแอดมินก็ไปหมดเลยครับ
เข้าสนามก็คือหมาของรัสเซีย
แชร์แล้วครับพี่ออฟขอบคุณมากๆครับ
นะครับ อันนี้ขาวจับนอกได้อย่าเดินเข้าไปในสนามนะ รู้แล้ว แต่ไม่ทำตามนะอันนี้ขาวถอยครับ สักครู่พร้อมครับ ห้าต่อสิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ด วัดแปรง่ายๆครับ เอาละครับ
เหลือจะน้องสองห้องแต่ ทำได้ไหม ผู้ตามจากอำเภอหนองสองห้อง
มีข่าวฟังเด็กต่อครับ
เจอกับวัดสันแรกจากอำเภอปราจีนบุรี น่าจะของเสียยะของสายสยาม ส่งเข้าประกวดสำหรับวัดสันแรก
สวัสดีคุณอำนวยจันทเกตครับผม
เนี่ยนะครับตีร้อยปอนด์ร้อยสิบ
มีพอบอกครับจบคู่นี้เหลือเหลือคู่ในรายการอีกเยอะครับ
ส่วนต่อ หก ต่อสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ด วัดแปรไปง่ายๆครับลินสวนยาววัดแปรยาวไปครับ ลินยาวมาอีกที โอ้โห
เปลี่ยน
ลูกนี้จะวัดแปรน้ำหนักดีครับ
นะ แต่ถ้าคุณ
ที่มาสอนเจ้าวัดนี้ไม่ใช่โค้ชนะครับเมื่อสักครู่ครับเป็นเซียนครับ สวัสดีคุณต่ออันตรายครับผม สวัสดีคุณแมว
ส่วนจากบ้านไผ่ เปลี่ยน สักครู่
คู่เอกของวันนี้ครับเก่งเก่งบอลบะขามครับโรเบิร์ตบะขามครับเจอกันหนึ่ง หนึ่งขุนโจรแล้วก็เจ้าตานางรองครับ
คู่นี้พร้อม
เจ้าตาแลข้ามหัวกับโรเบิร์ตครับคู่นี้ชิงเงินแสนครับ วัดเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เจ้าลินแปลออกง่ายๆครับ ดูอาการหมีขาวครับ หมีขาวทำหน้าเซ็งแล้วครับตอนนี้ครับ
แต่ตั้งมา ครั้งนี้มีโอกาสแก้มือสูง ทีมงานของนี้จะให้กำลังใจเต็มเปี่ยมอยู่
สวัสดีคุณจำหลัดครับผม
แมตช์พอยต์ครับเป็นหนึ่งครับ
อ่ะลูกเดียวเกมครับ
ตั้งเรือเกม สิบสองต่อหก
สิบสองต่อหก วัดแปรตรงๆลินยังอยู่ ลินยอดวัดดักอยู่แล้วครับ ลินแปรมาง่ายๆครับ ยังอยู่ครับวัดยังตื้ออยู่ โอ้โหลูกนี้
เซฟเด็ดง่ายๆครับ
ถือว่าเจ้าลินแปรหยอดขวาได้ดีครับ
เกมพื้นอยู่ที่วัดซันแม็ก เกมวางลูกเหลี่ยมอยู่ที่
เก่งบอลโลเตะคู่ไหนครับตอนนี้ยังไม่ทราบรายการเลยนะครับว่าจะเตะคู่ไหนครับแต่ว่า เดี๋ยวถ้าผมทราบว่าลงเตะคู่ไหนเดี๋ยวผมจะแจ้ง เดี๋ยวผมจะแจ้งท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สักครู่ พร้อมชมต่อครับเหลี่ยมแปรป๊อกเดียวโต้ทีเดียว ชิงสี่หมื่น ลินหนึ่งสองห้องได้หกคะแนนวัดซันแม็กได้สิบพุทธแม็กพอยต์
สวัสดี ครับไม่ชวนเลยแอด
อ่าบอลลงแผนนิดนึง
แชร์ไปทุกกลุ่มทั่วโลกแล้วครับ
พร้อม หก
พี่ออฟขอบคุณมากๆคุณวุฒิออโต้เซอร์วิสครับสวัสดีคุณโต้ง
ต่อสิบสอง
วัดแปรยาวครับ วัดแปรสั้นไป ลินยังอยู่ แปรมาตรงๆกันอยู่ครับตอนนี้ครับ เอาละครับวัดแปรซ้าย วัดแปรขวา วัดแปรซ้ายไม่ข้ามครับ
เป็นนักเรียนสองห้องได้แต่ อีกหนึ่งคะแนนนะของ
สวัสดีคุณจ้อยระยองด้วยนะครับ สวัสดีหนุ่มคนชัยภูมิครับผม
เอาละ ขวาสยาม เขียนนะ เทงเล็กน้อยที่ห้า แม้ว่าทีมพ่ายแพ้มาแต่ ความได้เปรียบสูง เอาละ ถือว่าได้เสียถูกคู่ถูกราคาครับคู่นี้ครับ หน้าเสียดีหน้าเสียแข็งทั้งคู่พร้อม เจ็ดสิบสอง
เจ็ดต่อสิบสอง ลินหนองสองห้องเสิร์ฟครับ ลินแต่ยอดขวาวัดยังทันครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ ลูกออกครับ เอาละครับลินหนองสองห้องไล่มาเป็นแปดต่อสิบสอง
ลุงจากน้องสองห้องแต่ บท ขึ้นนะครับ แต่ว่ายังห่างอยู่
สวัสดีคุณหนุ่มราชสีมาครับ
ครับห่างสี่คะแนน
สีดาบัวใหญ่ชัดเจนสวัสดีคุณอภิสิทธิ์
ของลินหนองสองห้องผู้ที่เอาชนะมาเป็นครั้งแรกครั้งก่อน
สวัสดีคุณจักรชัยครับ
ต้องดูว่าวัดซันแบ็คจะคว้าชัยชนะให้ทีมมาได้หรือไม่นะครับชมต่อ
หลังโรงพยาบาลมหาชัยหนึ่งสองสามสี่ชัดเจนโอเคครับผม
แปด ต่อสิบสอง
สวัสดีคุณวาลินแปดต่อสิบสอง โอ้ลูกนี้เจ้าลินแปรออกไปเยอะครับ ไม่ได้ลุ้นครับลูกนี้ครับ
เอาละเป็นหนึ่งท้ายครั้งที่สองของ
ชอบพี่ออฟมากเลยครับ คุยกันแบบกันเองที่สำคัญอ่านทุกคอมเมนต์
นี่ปีสี่สิบเอ็ด
ถ้าคอมเมนต์ไม่เยอะมากผมก็ได้อ่านอยู่ครับผมสวัสดีพี่ยาเมืองดอกบัวด้วยนะครับ
ครู
สวัสดีคุณโจเจษดาครับผม
ขอบคุณของไทยครับเดี๋ยวอ่านท่านใหม่อีกครั้ง
สวัสดีคุณสยุมพรครับผม
ได้หนึ่งเกม
โทษครับโทษครับ
ต่อแปด
โทษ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  สิบสองแปด อ้าวจบเกมเลยครับ โอ้วัดซันแบ็กเสิร์ฟกินลูกสุดท้ายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ ลินหนองสองห้องและก็ขอบคุณวัดซันแบ็ค
สรุปผลการแข่งขันครับวัดซันแบ็กเอาชนะเจ้าลินหนองสองห้อง ไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมวันนี้ชมไลฟ์สดกันยาวๆครับอย่าเพิ่งหลับเพิ่งนอนกันนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ
ต่อจาก